สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ISUZU D-MAX นะครับรุ่น LDA เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ4ประตูตัวเตี้ยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆของ ISUZU นะครับขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ ISUZU ตั้งที่หัวนครปฐมรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับราคาของรถรุ่นนี้นะครับ 836,000 บาทนะครับท่านผู้ชมนะเขาจะมีอะไรโดดเด่นกันบ้างทำไมถึงเป็นรุ่นขายดีสำหรับ4ประตูนะครับท่านผู้ชมนะ อย่างแรกครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมนะทำให้สะดวกสบายนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับและสุภาพบุรุษที่ชอบเดินทางไกลนะครับท่านผู้ชมนะและข้อที่2นะครับราคาจับต้องได้นะครับ4ประตูนะครับ ความสวยงามความหล่อเหลาเนี่ยให้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะราคา 836,000 บาทนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็จะมีเป็นตัวเตี้ยในไม่กี่รุ่นนะครับที่มีกล้องถอยนะครับก็จะมีนิสสันค่ายหนึ่งที่มีกล้องถอยนะครับแล้วก็จะเป็น ISUZU D-MAX นะครับ ที่ใส่กล้องถอยมาให้ในตัวเตี้ยนะครับที่เหลือยังไม่ใส่นะครับท่านผู้ชมนะ มาเลยที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็น นะครับโครเมียมแบบ2ชั้นนะครับก็จะมีโครเมียมสลับกับสีเทานะครับอันนี้จะเป็นสีเทานะครับอันนี้เป็นโครเมียมนะครับ2ชั้นนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับท่านผู้ชมนะนี่ ไฟท้ายก็จะเป็น Duosonic 2ชั้นนะครับท่านผู้ชมนะ คำว่า DDI ให้รายละเอียดนะครับย่อมาจาก Direct นะครับ Injection นะครับ Diesel Direct Injection นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไปปิดไฟเขาครับแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีที่ขายดีอีกสีหนึ่งของเขาเลยนะครับท่านผู้ชมนะไฟหน้าแน่นอนครับเราบอกไปแล้วโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะครับ ไฟเลี้ยวและไฟนะครับตัดหมอกก็จะเป็นหลอดไส้นะครับ รุ่นนี้มีรุ่น SDA นะครับมี LDA และรุ่น Z นะครับท่านผู้ชมนะรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวกลางครับถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นรุ่น Z นะครับ Z ก็จะเป็นตัวท็อปของ line up ตัวเตี้ยเลยตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนั้นก็จะหรูและพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงรายละเอียด ถ้าเป็นตัว Z นะครับก็จะเป็นถ้าไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้หน้าเราไล่เรียงครบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบธรรมดานะครับเป็นแบบหน่วงเวลาถ้าเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติก็จะอยู่ในตัว M ทั้งหมดเลยนะครับคำว่า cab 4นะครับเป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมกระจกสีเดียวตัวรถพร้อมไฟเลสที่กระจกมองข้างด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านอย่างนี้นะครับ ขออภัยนะครับเรารีวิวข้างถนนรถวิ่งเยอะมากอาจจะมีเสียงรบกวนได้นะครับขออภัยท่านผู้ชมล่วงหน้าเลยนะครับ มือจับนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าอิสระปีกนกคู่นะครับช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนแผ่น ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะครับท่านผู้ชมนะ เขาจะให้แหนบมานะครับ กี่แผ่นเอ่ยเดี๋ยวเรานับให้ดู ถ้าเป็น4ประตูเขาจะให้ อยู่3แผ่นนะครับ ถ้าเป็นแคปนะครับก็ให้4แผ่นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะครับ น่าจะ ถ้าเป็นแคปเขาน่าจะคิดว่าเอาไปบรรทุกนะครับ ถ้าเป็น4ประตูก็น่าจะขนคนเขาจะให้แหนบแบบนุ่มนวลนะครับท่านผู้ชมนะ ก็มาดูซีรีส์ยางที่เขาให้มาดีกว่านะครับ ว่าเขาให้ขนาดยางอะไรมานะครับ ตัวนี้เป็น Bridgestone นะครับ Duravit นะครับท่านผู้ชมนะ ซีรีส์ยาง 215 นะครับ 70 R16 ขอบ 16 นิ้ว ขอบ 17 นิ้ว และขอบ 18 นิ้วตามลำดับนะครับ ขอบ 18 นิ้วจะอยู่ในตัว Z ZP และตัว M นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Dual Sonic 2 ชั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ให้ความสวยงามและความสว่างในค่ำคืนนะครับท่านผู้ชม กล้องถอยนะครับมีมาให้นะครับรูทอินเลยนะครับ มือจับก็สีเดียวตัวรถนะครับ สัญลักษณ์นะครับ ISUZU นะครับกับ D-MAX เป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะ บันไดข้างมีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะ เป็นแบบ2 step นะครับ1 2แล้วข้ามนะครับ เป็น2 step นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ DDI Diesel Direct Injection อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมไปดูกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูสุดให้ดูนะครับ ว่าเปิดประตูได้กว้างขนาดไหนครับ เปิดประตูสุดนะครับก้าวขึ้นก้าวลงก็ค่อนข้างสบายนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็น4ประตูนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นผ้านะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นตัว Z ก็จะเป็น วัสดุอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ กระจกไฟฟ้างัดขึ้นงัดลง แต่ยังไม่ออโต้ ออโต้ฝั่งเดียวนะครับ คือฝั่งคนขับออโต้ขึ้นลงนะครับ พร้อมกันหนีบด้วย อันนี้ก็มือจับเป็นแบบ silver นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทาแข็งๆนะครับ นี่คือด้านข้างประตู ก็จะมีมือจับอยู่ตรงไหนบ้าง มือจับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มือจับอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม วัสดุเป็นแบบผ้านะครับ สลับรุ่น LDA นะครับ เป็นผ้าแต่ถ้าเป็นรุ่น Z จะเป็นเบาะหนังนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็มีที่พักแขนมาให้นะครับ ที่พักแขน เอาลงให้ดูครับ ที่พักแขนก็จะมีที่วางแก้วกาแฟได้2จุดนะครับ และวางขวดน้ำได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าให้มาดีนะครับ ให้มาดีเลย ตอนนี้ก็ headroom นะครับ ก็เหลือประมาณนะครับ อันนี้ legroom เหลือ2กำปั้นกว่านะครับ เกือบ3เลยนะครับ1 2 3ประมาณ3นะครับ ก็ยังไม่มีแอร์หลังมาให้ในรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Z จะมีแอร์หลังนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลังเบาะวัสดุก็ค่อนข้างนุ่มนะครับ ไปดูฝั่งด้านหน้ากันว่ามีอะไรกันบ้างครับ อันนี้ด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารนะครับ วัสดุก็จะเป็นผ้านะครับท่านผู้ชมนะ นี่เป็นผ้าเลย ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับท่านผู้ชมนะ วางแก้วน้ำก็จะมีมาให้ในทุกรุ่นย่อยอยู่แล้วนะครับสำหรับ ISUZU ก็ถือว่าดีตอนเดียวก็ให้นะครับ แคปสี่ประตูให้หมดเลย อันนี้ก็ที่วางนะครับใส่เอกสารนะครับ ก็เอกสารมี2ชั้นได้กดพร้อมกันให้ดู ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับท่านผู้ชมนะ แอร์แบ็กก็ให้มา2ใบนะครับนี่หน้าจอก็7นิ้วนะครับท่านผู้ชม X Series ก็7นิ้วนะครับท่านผู้ชม ZP นะครับและตัว M ก็จะได้9นิ้วนะครับ Air Digital ก็ ZP และตัว M ก็จะได้ดิจิตอลที่เหลือก็จะเป็น manual หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ปรับทิศทางลมนะครับ เป่าขาเป่าขาด้วยเป่าหน้าด้วยก็จะตรงนี้นะครับ หมุนเอานะครับนี่ก็เป่าขาอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ปรับแรงลมนะครับอันนี้ก็ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ถือว่าสะดวกสบายนะครับ มี PRND นะครับ แล้วก็บวกลบนะครับท่านผู้ชมนะ ก็มีระบบช่วยลงเขามาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กดเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่อง power outlet มาให้1ช่อง ช่อง USB นะครับ ช่อง AUX อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตรงคอนโซลนะครับ คอนโซลหน้า เบาะนะครับ ก็ค่อนข้างนิ่มนะครับ สะดวกสบายนะครับ ไปดูฝั่งของคนขับดีกว่ามีอะไรกันบ้างครับ ฝั่งคนขับเชเวฟนี่ครับ เปิดมาแล้ว เปิดสุดได้แค่นี้ครับก้าวขึ้นลงสะดวกสบายนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เหมือนเดิมกับในทุกๆรุ่นนะครับ ก็จะมีออโต้ฝั่งเดียวรอรถปลดล็อกรถนะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าแต่ยังไม่พับไฟฟ้านะครับ ปรับพับไฟฟ้าอยู่ในตัว Z นะครับท่านผู้ชมนี่ ก็จะเป็นปรับระดับไฟสูงต่ำนะครับ ถ้าขนของหนักนะครับ แล้วล้อหน้ามันยกเราก็สามารถกดตรงนี้เลื่อนลงได้นะครับ เพื่อให้ไฟมัน drop ลง เพื่อให้ไฟมันไม่เชิดขึ้นแยงตาชาวบ้านเขานะครับ อันนี้ auto stop นะครับ มีเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมนะเกียร์ธรรมดาจะไม่มี auto stop นะครับ อันนี้ก็กุญแจแบบไขตัวเตี้ยทุกรุ่นน่ะไขหมดทุกรุ่นนะครับ แต่จะมีตัวนะครับ X Series นะครับ ยกสูงจะได้ปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็ตัว ZP และตัว M นะครับ ก็จะได้ปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับ ที่เหลือก็เป็นแบบไขนะครับท่านผู้ชม พวงมาลัยนะครับยูรีเทนนะครับ ถ้าเป็นหนังก็จะอยู่ในตัว Z นะครับ Z 4ประตูนะครับ ตอนนี้ก็มีเฉพาะฝั่งซ้ายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ปรับ track นะครับ แล้วก็รับสายวางสายและสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นตัว Z ก็จะมี cruise control มาให้ตรงนี้ 1 ตัวนะครับ ถ้าเป็น Adaptive Cruise Control ก็จะอยู่ในตัวยกสูงในตัว M 4ประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1.9 3.0 ขับ 2 แล้วก็ 3.0 นะครับ ขับ 4 V Cross นะครับ ก็จะมี Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go นะครับ นี่คือระบบทั้งหมดนะครับเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร ราคา 803,000นะครับ 836,000 บาทนะครับท่านผู้ชมสำหรับเกียร์ออโต้นะครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ อีซูซุตั้งชื่อหัวจังหวัดนครปฐมนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับเรานะครับ สนใจรถติดต่อสอบถามได้ที่โชว์รูมได้เลยนะครับ โชว์รูม ISUZU สาขาตั้งชื่อหัวนครปฐมหรือว่า ISUZU ใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับ ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งของบรรดา line up ของทั้งหมดเป็นรุ่นที่ขายดีไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยและตัวสูงนะครับ ก็ขายดีมากๆครับสำหรับรุ่น LDA ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังและชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ